สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขุสุขคน ทักทาย เอฟ ซี อันเป็นที่เราเลยคิดถึงช่องยายบลคนโคราช and Rune swedan นะคะยายบลเฮ็ดหยังว่าตีเหมือนนี่ยังไม่ได้ออกไปหายายซานดอกพี่น้องยายบลกำลังสีทำการเพาะเห็ดฟางในเข่งพี่น้อง เพาะเห็ดฟางในเข่ง เบิ่งแมงวันดูแมงวันมันถือกินห้ำ ถือกินห้ำ กับอัน อ่าขี้งัว ส่วนผสมที่ยายบลเห็ดแม่นบ่ อันนี้เฮาก็สั่งก้อนเห็ดฟางมาเลยพี่น้อง ก้อนเชื้อเห็ดฟางมาก้อนละสิบสองบาท นะคะพี่น้องก้อนละสิบสองบาท บัดนี้เฮาก็มาคลุกเข้าด้วย ขี้งัวได้พี่น้องขี้งัวแล้วก็ ห้ำนะคะห้ำแล้วก็แป้งข้าวเหนียว สำหรับฟางที่เฮาสำหรับฟางที่เฮาอ่าเอามาพอนี่คือเฮาก็เอาฟางที่อ่าเขาเกี่ยวเขาเร็วๆแล้ววันนี้ อันเขาเอามาเฮ็ดเป็นฟางงัวล่ะพี่น้องยายบลก็เลยไปเอาน้ำยายซานมามัดหนึ่ง อ่ามาก่อนหนึ่ง มาทำการแช่นะคะก่อนจะแช่ก็คือเฮาก็ล้าง ล้างฟางน้ำหนึ่งก่อนแล้วก็เอาลงแช่น้ำปุ๋ย ยูเรียนะคะนิดหนึ่งนะคะละลายแล้วก็เอาอันนี้ลงไปแช่ไว้คืนหนึ่งเนาะยายบลแช่ไว้เมื่อคืนนี้หลังจากนั้นยายบลก็เอาออกจากน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาพึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ทำการ นะคะคลุกเคล้าแล้วก็เลี้ยงตะกร้าเลี้ยงฟางลงตะกร้าเด้พี่น้องอืมแล้วก็ เอามาใส่ตัวนี้ วิธีการทำเนาะอ่ะเดี๋ยวบนจะเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง อืม เดี๋ยวบนจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อสำหรับวิธีการทำ อ่ะ เดี๋ยวบนก็ ตัดหู นะคะยายบลตัดหูตะกร้าเด้พี่น้อง ตัดหูตะกร้าให้มันเป็น ให้มันเป็นหูเป็นช่องเพราะว่าอันก้อนนี้ อันก้อนนี้ยายบลบ่ได้ตัด พี่น้องบ่ได้ตัดแล้วบัดนี้มันก็เลยว่าแบบว่า รูตะกร้ามันเล็ก รูตะกร้ามันเล็กแล้วบัดนี้ เห็ดมันบ่สามารถจะดันออกมาได้ ออกมาอยู่แต่มันก็ออกบ่หลาย แล้วก็เฮ็ดให้ดอกน้อย อ่าสำหรับชุดแรกที่ยายบลเฮ็ดไปเนาะก็กินไปเรียบร้อยแล้วก็ออกแน่บ่ออกแน่บางๆแล้วมื้อเช้าก็เก็บไปแกงแล้วอืม บัดนี้เฮาจะเฮ็ดอีกรอบใหม่ นี่เฮาก็จะยัดเข้าหูบัดนี้พี่น้อง ยัดเข้าหูตะกร้ายายบลเอา กรรไกร ยายบลเอากรรไกรหนีบนะคะหนีบตะกร้าหนีบตะกร้าให้มันเป็นหู ให้มันเป็นหูพอดีกับการ อ่า เฮาวางเฮาวางเชื้อเห็ดไหม เออนี่พี่น้อง ยายบลก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตะกร้านี่ยายบลเฮ็ดสามสั้นสี่สั้นพี่น้องเฮ็ดสี่สั้น อันนี้ เห็ดฟาง สามก้อน นะคะสามก้อน อันตะกร้าก้อนนี่มันตะกร้าใหญ่พี่น้อง ถ้ามันออกเบิดอันตะกร้าเดียวนั่นก็กินบ่เบิดแกงบ่เบิดหรอกคาบหนึ่งแกงบ่เบิดเลยกินบ่เบิดเลย อืม ห้ำอ่อนนะคะห้ำอ่อนนี่คือเป็น เป็นอาหารของเขา นะคะเป็นอาหารของเชื้อเห็ดที่จะเฮ็ดให้เห็ดเจริญ เติบโตเร็วนะคะเนี่ยหลังจากที่เราเฮ็ดแบบนี้แล้วพี่น้อง เขาก็จะ บ่มเด้ อ่าบ่มเชื้อเห็ดก็คือคุ้มไว้คือคุ้มไว้แบบแบบนี้นะคะคุ้มคุ้มไว้แบบนี้เลยนี่ แบบยายบลคุ้มไว้นี่ บัดนี้ก็ เขาจะคุ้มไว้ประมาณ สามถึงสี่วันพี่น้อง สี่มื้อแล้วเขาจะก็สิเปิดเบิ่งว่า เชื้อเห็ดมันเดินไปเขาก็จะตัดใยนะคะตัดใยตัดเชื้อเห็ดก็คือเปิด เปิดให้เขาได้รับแสงได้รับอากาศ นะคะได้รับแสงรับรับอากาศแล้วเขาก็จังสิ อ่านคุ้มไว้ไม่อีกนะคะถ้าถ้าถ้าฟางมันแห้งอืมมันบ่เปียกน้ำ เขาก็จะ ฉีดน้ำหดน้ำได้นะคะพี่น้อง อ่ะจากสั้นแรกแล้วปุ๊บเขาก็จะเอา ฟางลงมาใส่อีกเป็นสั้นที่สองที่สามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุดขอบตะกร้านะคะ ที่เพาะเห็ดฟางง่ายๆ เพาะเองกินเองได้นี่พี่น้องเพาะเองกินเองเหลือกินเราก็ขาย เหลือกินเท่ากับขายได้นะคะคมลงให้แน่นๆจักหน่อยหนึ่งนะคะประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะหนึ่งฝ่ามือเนาะนี่เห็นบ่ยี่บนยี่บนตัดอันนี้ไว้นี่ตัดนี้ไว้นี่ประมาณว่าเฮาก็จะ วางเสือเห็ดลงให้มันได้ระยะของมันนะคะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องโรยขี้งัวลงไปหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง โรยขี้งัวลงไปเพราะมันเป็นเชื้อ แล้วก็อาหารนะคะอาหารของเขา หลังจากที่เขาผสมแล้วเขาก็จะมาโรยนิดหนึ่งนะคะ โรยกับฟางนิดหนึ่ง ห้องห้องไว้ นี่เขาจะจงรูไว้นี่เดี๋ยวเขาก็จะ วางเสือเห็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้มันเต็มสั้นนะคะพี่น้อง ขั้นตอนแต่ละขั้นตอน พี่น้องนี่คือก้อนเชื้อนี่ นะคะ ก้อนเชื้อนี่มันกำลังจะเดินเชื้อแล้วเด้นี่เออเขาเชื้อเขากำลังจะเดินแล้วนี่เป็นยุ่งเป็นไงเนี่ยเขาก็จะเอามาบี้ นะคะพี่น้อง เขาก็จะเอามาบี้ บี้เป็นก้อนๆก้อนๆออก แล้วก็จะโรยด้วย นี่ขี้งัวพี่น้อง ขี้งัวแล้วก็ กะหล่ำสองกำมือ สองกำมือ แล้วก็แป้งนะคะก็ประมาณ แป้งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ก็จะบี้ออก ขี้วัว วัวมาใส่ โรยลงไป ก็ประมาณเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้เขาก็จะบี้ออกเป็นก้อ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 น คลุกเคล้า ตะกร้านี่ยายบล ยัดเรียบร้อยเลยเด้นี่พี่น้องตะกร้านี่ยัดเรียบร้อยแล้วรอแตะสิ คุ้ม แมงวันก็จะมาตอมแล้วนี่ขี่ใส่มันสิเป็นหนอนเด้ ก็บี้ประมาณประมาณแล้ว มันผงเกินน่ะไอ้บุกก็จะพุ่มพุ่มน้ำนิดนึงนะคะ พุ่มพุ่มน้ำให้มัน ชุ่มฉ่ำนิดนึง จะได้จับกัน เข้าให้เข้ากัน พี่น้องหลังจากนั้นเขาก็จะ เลี้ยงได้บ่นี่เขาก็สิยัดลงหูได้บ่นี่พี่น้อง โอเค ก็จะยัดลงหู ลงรูตะกร้า สั้นที่สามละพี่น้อง ตะกร้านี้ก็เจ็ดสี่สั้นนะคะ ทำสี่ชั้น เรียงไปเรื่อยๆ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรียงไปเรื่อยๆ หลังจากพี่น้องสร้างสุดท้ายเลี่ยมเฮาก็จะ โรยโปะหน้าเลยเด้อบัดนี้ สิโรยเสื้อเห็ดเฮาโปะหน้าเลย แล้วก็จะใช้ฟางคลุมไว้บางๆ พี่น้อง ใส่เฟียง โรยโปะหน้าบางๆ จัดระเบียบให้เรียบร้อย อ๋อสวยงามบ่บัดนี้พี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราจะได้ทำการคุ้มเลยบัดนี้พี่น้อง บ่ เดี๋ยวบนจะเปิดหมูนี่ให้เบิ่ง หมูนี่คือเราเก็บแล้วมันหลายอาทิตย์แล้วดอกพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะได้เอาออก อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นหมูเก่านะคะพี่น้องนี่เห็นบ่ มันก็ออกอยู่เรื่อยๆเมื่อเช้านี่ก็เก็บอยู่ เนาะเห็นบ่ เนาะพี่น้อง มันก็ออกอยู่เรื่อยแหละแต่ว่ามันซ่า มันซ่าแล้วเพราะว่า เสื้อเขาเริ่มจะหมดแล้วไงพี่น้อง แล้วมันก็ออกมาบ่ได้นี่มันดันเห็นบ่แต่เพราะว่า รูตะกร้ามันน้อยอืมนี่พี่น้อง รูตะกร้ามันน้อย เอ๊ะบนจะ อ่าล้อไว้จักสองสามมือก่อนกำลังเสื่องกำลังสิเกิดสางหลางอยู่นี่พี่น้องบ่ นี่เสือกำลังสิเกิดสางหลางอยู่แต่ว่า อ่าเขาออกบ่ได้เขาออกบ่ได้เพราะว่าหยัง มันมันลู่ลู่ตะกร้ามันน้อยอืม นี่บนจะจัดการ ลู่ตะกร้าใหม่พี่น้องนี่เขาต้องตัด นะคะตัดออกตัดให้มันลู่ใหญ่ๆคือคือสองอันนี้ นะคะเอาตามนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งผลงานว่า เฮาเฮ็ดอันนี้สิได้กินบ่อืมได้กินตัวเนาะเที่ยวก้อนยายบนเฮ็ดก็ยังได้กินแล้ว เอาสำนีก่อนพี่น้อง